สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนิติดาวันอัศวทวีโชค Nid Mahuizhen ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคำที่นิดเอามาฝากคุณผู้ชมก็คือคำว่าชาค่ะคำว่าชานะคะ ภาษาจีนเราจะเรียกว่าชา ชา ออกเสียงคล้ายกับคำว่าชาในภาษาไทยเลยนะคะชา ชาแปลว่าชาค่ะ และถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงชาเขียวนะคะ ก็แค่นำคำว่าลี่ที่แปลว่าสีเขียวนะคะ รวมกับคำว่าฉาที่แปลว่าชาค่ะ ก็จะกลายเป็นคำว่าลี่ฉา ลี่ฉานั่นก็คือชาเขียวค่ะ แล้วก็ยังมีชาอีกประเภทหนึ่งนะคะ นั่นก็คือผงฉาค่ะ ผงฉา ผงแปลว่าสีแดงนะคะ รวมกับคำว่าฉา ก็อาจจะหมายถึงชาแดงใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือชาดำค่ะผงฉา ผงฉา ชาดำนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าเรานะคะอยากจะสั่งชาสักกาหนึ่งนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า我要一壶茶我要一壶茶我要นะคะก็คือฉันต้องการค่ะ一壶ก็คือหนึ่งกานะคะ และฉาแปลว่าชาค่ะ我要一壶茶ฉันขอชาหนึ่งกานั่นเองค่ะ สำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนิดนิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะใจเกียรติ